ไปต่อกันที่นิทรรศการพิเศษนะคะ จิ๋นซี ฮ่องเต้จักรพรรดิองค์แรกของแผ่นดินจีน แล้วก็กองทัพทหารดินเผา มาจัดแสดงครั้งแรกในเมืองไทยนะคะ ให้คุณผู้ชมไปติดตามจากรายงานของสำนักข่าว TNN ค่ะ
นิทรรศการพิเศษจิ๋นซี ฮ่องเต้จักรพรรดิองค์แรกของแผ่นดินจีนกับกองทัพทหารดินเผาสร้างปรากฏการณ์การตื่นตัวในการเข้าชมพิพิธภัณฑ์ไทยด้วยจำนวนผู้เข้าชมนิทรรศการวันแรกไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน คน โดยได้รวบรวมโบราณวัตถุชิ้นสำคัญ แปดสิบหก รายการ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ชิ้น อายุกว่า สองพันสองร้อย ปี จากพิพิธภัณฑ์สุสานจักรพรรดิจิ๋นซีและพิพิธภัณฑ์อื่นๆจากจีนรวม สิบสี่ แห่งมาจัดแสดงในเมืองไทยเป็นครั้งแรกภายใต้การดำเนินงานของกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับภาคเอกชนไทย และหน่วยงานของสาธารณรัฐประชาชนจีน ไทยได้ประสานงานมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อเตรียมขั้นตอนการขนย้ายการดูแลโบราณวัตถุอย่างเข้มงวดทุ่มงบประมาณไปกว่า ห้าสิบ ล้านบาท นิทรรศการครั้งนี้นะคะเป็นการแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศไทยแล้วก็ประเทศจีนที่มีกันมาอย่างช้านานนะคะเพราะว่าการจัดนิทรรศการจิ๋นซี ฮ่องเต้นี้ค่ะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะได้เดินทางมาถึงประเทศไทยและครั้งนี้นับเป็นครั้งแรกและเป็นครั้งที่สองนะคะในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ได้มีการเห็นโบราณวัตถุอันทรงคุณค่าที่ส่งตรงมาจากจีนอย่างใกล้ชิดค่ะการจัดแสดงของนิทรรศการนั้นนะคะประกอบไปด้วยสี่ส่วนด้วยกันค่ะ ส่วนแรกจะแสดงพัฒนาการก่อนการรวมชาติ ยุคราชวงศ์โจวตะวันออกที่แคว้นต่างๆปกครองกันอย่างเอกเทศการสั่งสมทางเทคโนโลยีและวัฒนธรรมที่ส่งให้แคว้นฉินแข็งแกร่งไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ภาชนะสำริดอาวุธและเงินตราโบราณวัตถุในส่วนนี้มีอายุกว่า สองพันเจ็ดร้อย ปี ส่วนที่สองจักรพรรดิองค์แรกของจีนผู้ผนวกโลกมนุษย์และสวรรค์แสดงถึงความสำเร็จในการรวมรัฐทั้งเจ็ดให้เป็นอาณาจักรของจิ๋นซีปฏิรูประบบการปกครองแบบรวมอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลางพัฒนาเทคโนโลยีการสงครามระบบเงินตราภาษาเขียนและการพัฒนาสาธารณูปโภคต่างๆ ส่วนที่สามคือการแสดงสุสานจักรพรรดิมหาอาณาจักรใต้พิภพเรื่องราวของจิ๋นซี ฮ่องเต้ถูกบันทึกไว้โดยซือหม่าเฉียนอาลักษณ์สมัยราชวงศ์ฮั่นได้พรรณนารายละเอียดของมหาสุสานจักรพรรดิจิ๋นซีผู้ปรารถนาชีวิตเป็นอมตะสร้างสุสานเตรียมพร้อมสำหรับชีวิตหลังความตายมีการขุดค้นพบหุ่นทหารดินเผาครั้งแรกเมื่อ ยี่สิบเก้า มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นับเป็นการค้นพบทางโบราณคดีครั้งสำคัญแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบ ไฮไลท์ของการจัดแสดงในห้องนี้นะคะก็คือการจัดแสดงโบราณวัตถุที่เป็นกองทหารและก็พลทหารธนูดินเผาค่ะซึ่งเชื่อว่าสร้างมาจากบุคคลที่มีอยู่จริงในประวัติศาสตร์นะคะรูปร่างหน้าตารวมถึงชุดค่ะก็จะแตกต่างออกไปตามแต่ละบุคคลค่ะ รถม้าสำริดเป็นเพียงชิ้นเดียวที่ทำจำลองขึ้นจากของจริงที่มีชิ้นเดียวในโลกมีความบอบบางจนไม่สามารถขนย้ายไปจัดแสดงที่อื่นได้ และส่วนสุดท้ายยุคราชวงศ์ฮั่นต่อยอดความรู้มรดกภูมิปัญญาจากราชวงศ์ฉินผ่านความรุ่งเรืองต่างๆตลอดจนด้านเศรษฐกิจการค้าขายและการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมระหว่างชาวจีนโบราณกับชาวต่างชาติอีกซีกโลกบนเส้นทางสายแพรไหมผ่านโบราณวัตถุในสุสานราชวงศ์ฮั่น
อยากให้นิทรรศการนี้นะครับเป็น จุดประกายสำคัญทั้งองค์ความรู้ แล้วก็การตระหนักถึงความสำคัญของประวัติศาสตร์ชาติไทยนะครับโดยมีกรณีศึกษาจากความเจริญของจีนที่มีความเรียกว่าต่อเนื่องยาวนานมาถึง สองพันเจ็ดร้อย ปีนะครับจึงไม่อยากให้พลาด แล้วก็เป็นการแสดงถึงความสัมพันธ์ที่ ใกล้ชิดของไทยจีนด้วยเนื่องจากว่าชิ้นงานและก็นิทรรศการเหล่านี้ไม่ได้เปิดโอกาสให้กับประเทศใดขอก็ได้ทั้งนี้ครับทางกรมศิลปากรก็จะประเมินในช่วงของเดือนแรกนะครับในการที่มีผู้ชมหากว่ามีผู้ชมมากเราก็จะขยายวันและเวลานะครับ
สุสานจักรพรรดิจิ๋นซีเป็นสิ่งมหัศจรรย์อันดับ แปด ของโลกมรดกทางวัฒนธรรมที่ขึ้นทะเบียนโดยยูเนสโกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ หลังถูกค้นพบซึ่งได้ใช้แรงงานกว่า เจ็ดแสน คนในการก่อสร้างสุสานนาน สามสิบแปด ปีครอบคลุมพื้นที่ หกสิบ ตารางกิโลเมตรกองทัพทหารดินเผาจิ๋นซี ฮ่องเต้นั้นได้นำออกไปจัดแสดงนิทรรศการในภูมิภาคต่างๆทั่วโลกกว่า สี่สิบ ประเทศมีผู้รับชมมากกว่า ยี่สิบ ล้านคนกลายเป็นทูตสันถวไมตรีของจีนกับทั่วโลกมาตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด นิทรรศการนี้จะเปิดให้เข้าชมทุกวันพุธถึงวันอาทิตย์จนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้ที่พระที่นั่งศิวโมกขพิมานพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครค่าธรรมเนียมเข้าชมคนไทย สามสิบ บาทชาวต่างชาติ สองร้อย บาทธัญพร สุวรรณรัตน์ สำนักข่าว TNN รายงาน